สิ่งต่างๆไม่มีตัวตนด้วยตนเอง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เพราะความไม่รู้ตามความเป็นจริงจึงเกิดความคิดปรุงแต่ง เพราะเกิดความคิดปรุงแต่ง จึงรับรู้ถึงความรู้สึก เพราะการรับรู้ถึงความคิดนั้น จึงส่งผลสู่อารมณ์ และบุคลิกภาพ บุคลิกภาพนั้นส่งต่อให้เครื่องมือการรับรู้ทำงาน เพราะการรับรู้ทำงาน จึงเกิดการกระทบระหว่างภายในภายนอก เพราะการกระทบ จึงทำให้เกิดอารมณ์สุขทุกข์และเฉยๆ อารมณ์ที่สุขก็อยากได้ อารมณ์ที่ทุกข์ก็อยากผลักไส เพราะความอยาก จึงเข้าไปยึดกับสิ่งที่ต้องการ เพราะยึดกับสิ่งที่ต้องการ จึงลงมือก่อพฤติกรรม เมื่อก่อพฤติกรรม ดีหรือเลว จึงเกิดคำว่าเราดีหรือเลวขึ้นในใจ แต่สิ่งเหล่านั้น ก็เสื่อมสลายไปตามเหตุปัจจัย แต่เพราะความไม่รู้ก็หลงปรุงแต่ง แสวงหาสิ่งเหล่านั้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิบสองอาการแห่งทุกข์ ที่คนส่วนใหญ่ยังยึดติด ยังหาทางออกไม่พบและประสบกับปัญหาเพิ่มขึ้นความไม่เข้าใจเหตุปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบในสายใยของธรรมชาติ หากเข้าใจปฏิจจสมุปบาท จะไม่สงสัยต่ออดีตปัจจุบัน อนาคต ว่าเรามีหรือไม่อย่างไร